คาโนะไปกันได้แล้วนะ
แหไปไหนเหรอคิโด ถ้าหมายถึงงาน Kagerou Project Only Event The Lost Mekakushi Record ครั้งที่สองแล้วก็ไม่ได้จัดวันนี้หรอกนะ คิโดเองก็คงไม่อยากไปผิดวันอีกรอบใช่ไหมะ <laughs>
เรื่องนั้นรู้อยู่แล้วล่ะนะ งานคาเกโลโอลี่ครั้งที่สองน่ะ จัดขึ้นในวันที่สิบห้าสิงหานี้ตั้งแต่สิบโมงถึงสี่โมงเย็นไง คราวนี้ฉันตรวจสอบข้อมูลมาดีแล้ว แต่ว่าก็ใช่ว่าจะมานั่งเอื่อยเฉอยได้หรอกนะ
เข้าใจแล้วนะ คิโดนะอย่าไปจัดเตรียมงานก่อนใช่ไหมะอ๋อแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลามาทำเรื่องแบบนั้นซะด้วยสิก่อนหน้านั้นเราก็มา
มัวแต่พูดอะไรอยู่นะ เอาลุกแล้วก็ไปได้แล้ว
แน่ใจหรอว่าเราจะไม่
เอาเร็วๆเข้าสิ
<laughs> ครับครับเข้าใจแล้ว
เอาล่ะถึงแล้วสินะสนามเป้าที่เดิมรอบเนี้ยตอนวันงานวันจริงพวกสมาชิกก็ไม่น่าจะหลงแล้วล่ะมั้ง
ก็ คงไม่หลงหรอก กลับกัน เกรงว่าจะไปไม่ถึงงานเลยมากกว่านะ
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะที่ว่าไปไม่ถึงงานน่ะ ยังไงรอบนี้พวกเราก็ต้องมีแผนที่ให้เหมือนเดิมอยู่แล้วล่ะนะ
<laughs> อืมก็ ถ้าเกิดเลยมาขนาดนี้แล้วต่อให้มีแผนที่ก็ช่วยไม่ไหวแล้วล่ะ เพราะมันผิดตั้งแต่เป็นที่นี่แล้ว
พูดวกไปวนมาอะไรของนายอยู่ได้น่ะ
ก็ที่จัดงานน่ะ ไม่ใช่ที่นี่หรอกนะ งานไคโรโอลี่ครั้งที่สองจะจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตต่างหากเล่า <laughs>
คาโนะ นี่นาย เอาอีกแล้วเหรอ ตั้งแต่ รอบที่แล้วแล้วนะ
ก็ผมพยายามจะบอกคิโดะแล้วนะแต่คิโดะก็ไม่ฟังผมเลยเอาแต่จะรีบออกมาลูกเดียวเลยไม่ใช่หรอ
แล้วที่เดินทางมาถึงนี่ตั้งนานสองนานทำไมถึงไม่พูดฮะ จะเงียบอมพนำเอาไว้ทำไมเล่า
ก็เวลาคิโดะทำอะไรไม่ถูกแบบคราวที่แล้วก็น่าสนุกดีออกนี่นา
นี่นาย จงใจสินะ ฮะ
<laughs> ผมแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองนะล้อเล่นนะล้อเล่น
แล้วจะทำยังไงเล่า มาผิดที่แบบเนี้ย จะเตรียมงานได้ยังไงเล่า แบบนี้ก็เสียงานกันหมดพอดีอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกผมศึกษาเส้นทางมาบ้างแล้วล่ะนี่ไง วิธีที่ไปง่ายที่สุดก็คือไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจากนั้นต่อแท็กซี่ไม่ก็รถเมล์ไปอีกไม่ไกลเท่านั้นเอง ส่วนสายที่ไปได้โดยขึ้นจากฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีคือสายสิบสอง สิบแปด ยี่สิบแปด ห้าสิบหก หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งสองห้า ปอห้าหนึ่งห้า ปอห้าสามเก้า และปอห้าสี่สอง
ถ้างั้นจะรออะไรอยู่เล่า รีบไปกันเลยสิ
ครับครับ
จริงๆ ถ้ายังสงสัยเส้นทางอยู่ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในเพจ Kagero Only สอง ได้ด้วยแหละนะ อ๋อ อ๋อ ที่นี่เองสินะ อาคารรักตกนิษฐ์ ชั้นที่หนึ่ง อ่า ใช้ได้นี่ กว้างกว่าเดิม เวทีก็ใหญ่ แบบเนี้ย พวกสมาชิกจะได้สนุกสนานกับงานได้เต็มที่หน่อยนะ
ใช่แล้ว แล้วก็โปรเจคเตอร์ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าคิโดะใส่ชุดกระโปรงแล้วก็หูกระต่ายเต้นบนเวที ทุกคนก็จะได้เห็นกันอย่างชัดเจนแจ่มแจ๋วด้วย
ท่านนายยังไม่เลิกพูดแบบนี้อีกแล้วก็นะ
<laughs> นั่นแน่คิโดะหน้าแดงใหญ่แล้วว่ะจริงๆก็อยากแต่งตัวน่ารักน่ารักขึ้นมาแสดงใช่ไหมล่ะ คราวที่แล้วก็ทำท่าวางฟอร์มแบบนั้น รอบนี้ถ้าได้เต้นคิซารากิ Attention ก็น่าจะดีเนาะ
ถ้ามีการแสดงชายแต่งหญิงบนเวที ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ลองเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพวกคิซารากิดูดีกว่า
เฮ้ฮะเดี๋ยวก่อนสิคิโดะอ่ะอ่ะนี่นี่ล้อเล่นใช่ไหม
อ่า อดใจรอให้ถึงวันงานไม่ไหวแล้วสิ